สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางเล่นทั้งวัน จับตาดูสูตรนี้ได้เลยนะคะ หวยไทยทุกคน เล่นทั้งวันนะคะของวันจันทร์ที่ 16 วันที่เราจะรวย 30 ล้านกันแล้วนะคะว้ายพรุ่งนี้มาเรียกแอดว่าซอได้เลยนะคะ เอาสูตรนี้ก็เป็นสูตรที่เล่นได้ทุกหวยเล่นได้ทั้งวันเล่นได้ทั้งหุ้นฮานอยเราทุกลาวทุกอะไรใครที่ยังไม่มีแนวทางนะคะ ก็มาหยิบจับสูตรนี้ไปเล่นกันได้นะคะ ใครที่ อาจจะมีเข้ามีหลุดค่ะ เพราะว่ามันเป็นแนวทางรวมๆนะคะ ที่จริงสูตรนี้แล้วก็สูตรฮานอยสามารถใช้สลับเล่นกันได้ค่ะ ใครที่ยังไม่มีแนวทางหยิบจับไปเล่นได้ทั้ง2สูตรหรือ3สูตรวันไหนที่มีหวยลาวพัฒนาก็หยิบจับไปเล่นได้ค่ะทุกคน มันไม่จำเป็นต้องเฉพาะเจาะจงเฉพาะหวยนะคะ บางท่านก็อาจจะยึดหลักสูตรนี้ บางท่านก็ยึดหลักสูตรนี้เล่นนะคะ เพราะว่าเล่นทั้งวันหวยมันก็จะวนอยู่แค่นั้นละค่ะ ถ้าเราเปลี่ยนสูตรบ่อยๆนะคะ บางทีหวยอาจตามตูดก็ได้นะคะ แต่ว่าเล่นพวกนี้มันต้องมีทุนหน่อยเนาะ เพราะว่ารอทบ <laughs> รอทบค่ะทุกคน เพราะว่าถ้าเปลี่ยนหวยบ่อยๆ มันบางทีมันชอบออกตามตูดค่ะ เปลี่ยนเลขบ่อยๆ เหมือนแอดนี่ สลับเล่นนะคะ บางทีสลับเล่นก็เล่นผิดสูตรค่ะ โอ้ย บางทีฮานอยเล่นสูตรหนึ่งเล่นสูตรน้อยไปออกสูตรเล่นทั้งวัน แล้วพอจะไปเล่นหวยอื่นเอาสูตร เล่นทั้งวันไปเล่นมันเสือกออกสูตรฮานอย โอ้ยหามันนี่หวยเนาะ ร้อยพันแปดสูตรค่ะ เอามาดูกันนะคะ จับตามองสูตรนี้เลยนะคะหวยไทยแอดดอกจัน3ไปแล้วนะคะ ดีใจที่สุดเล่นทั้งวันชนที่3นะคะ โอ้ดีใจกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ ดันมี9มาด้วยนะคะ โอ้ยแอดว่า9ก็น่าลุ้นอยู่ได้พรุ่งนี้ วิ่งลูดนะคะ เล่นทั้งวันวิ่งลูดนะคะ ให้ไปที่3 4 5เลยนะคะ เด่น3 4 5เลยนะคะ ตัวจับคู่ตัวประกบตัวเจาะนะคะ38 39 30 48 49 40 58 59แล้วก็50โอ้ยออก30เก่าเขียนนี่เนาะที่เราเห็นเลขทูบกันนะมึงเอ้ยเดี๋ยวมือคือสีอ้วกว่ะ3 4 5เห็นไหมทุกคนมันมี3 50% แล้วค่ะอย่างน้อยสูตรนี้นะคะก็ชนเลขเม็ดเดียวหวยไทยนะคะเลขวิ่งเม็ดเดียวหวยไทยเอาแล้ววะมีโอกาสละค่ะ อย่างน้อยก็ 50% แล้วนะคะอีก 50% เตรียมเข้าวัด เอามาดูนะคะในตารางเนาะในตารางมี 3965840 นะคะ 3965840 นะคะแอดจับให้นะคะ345 340 395 390 845 840 895 แล้วก็890อันนี้แอดแทนค่าให้นะคะทุกคน จับ8คู่8ชุดคือปากกาสีดำนี่คือเป็นตัวตามตารางตามสูตรนะคะมีแค่8คู่ แอดก็ กลับหัวเองค่ะกลับหัว6กับ9แล้วก็แทนค่า1กับ0ให้อีกค่ะใครที่ชอบก็จัดใครไม่ชอบก็ดูเป็นแนวทางนะคะเลขธูปของเรานะคะเลขธูปแอดไม่ค่อยไปหวยไทยนะคะทุกคน เลขธูปแอดไม่ค่อยไปหวยไทย699นะคะเลขธูปแอดก็แปลงของแอดออกมา690 190 169ไอ้190นี่เขียนผิดค่ะจะเขียน169นะคะมันเขียนเป็น190แล้วก็เลยอ่ะเอาไปเลยนะคะ เผื่อท่านผลักมือเนาะ มาดูกันนะคะ39 49แล้วก็59ทุกคนแอดแทนค่าตรงนี้ให้นะคะ369 369ทำเป็น399 366 339 336ได้496นะคะทำเป็น496 499 466 446 449เนี่ยค่ะวิชาแปลงเลข596นะคะ596ก็596 599 566 556 559เราก็เอาเฉพาะที่หวยที่เราชอบหวยที่เราจะไปนะคะใครที่จะแปลงเลขนะคะที่คิด เดาๆเอาโอ้ยชอบจังเลยเลขนี้ก็จัดค่ะ เอาไปพิจารณากันดูนะคะถ้าภาพไม่ชัดยังไงบอกแอดด้วยนะคะ แฟนแอดซื้อสมุด <laughs> สั่งมาผิดนะคะสั่งสมุดมาสมุดเล็กน้อยนึงนะคะ มันก็น่ารักอยู่เด้ พื้นที่เขียนเลยแคบหน่อยนะคะทุกคนเนี่ยแอดก็ในเมื่อสั่งมาแล้วก็ทำไปเขียนก็มันก็พอได้อยู่ค่ะเนาะ สมุดน้อยเล็กๆนะคะ <laughs> เอามันก็พอได้อยู่เนาะ เอาก็ทำไปค่ะ ค่อยไปซื้อเล่มใหม่ สั่งอีที่สั่งมาเป็นลังเป็นเริงหมดแล้วค่ะโอ้ย นึกว่าตอนเรียนหนังสือนะคะทุกคน ดาวีนะคะดาวีโอ้ยแอด9กับ6ทุกคนแอดไป2 9เบิ้ลนะคะแต่แอดก็กลัว6จังเลยค่ะดาวีใครที่จะตามก็พิจารณากันดูอีกทีนะคะพิจารณากันดูอีกทีเพราะว่าแอดไม่ได้สรุปงวดเก่างวดของวันเสาร์ศุกร์ให้นะคะนี่ วันเสาร์เนาะเสาร์อาทิตย์สูตรก็อาจจะพอไปวัดไปวาได้นะคะแต่ว่า โอ้ย เนาะมันมีเป็นพันหวยก็ต้องเข้าบ้างละค่ะ อันนี้นะคะเป็นแนวทางเล่นทั้งวันนะคะสำหรับคนที่ยังไม่มีสูตรไม่มีแนวทางพรุ่งนี้ก็เป็นวันจันทร์หวยก็น่าจะเปิดเยอะนะคะ หวยธกส.ก็ใช้สูตรนี้ไปก่อนนะคะทุกคน ใครที่รอธกส.นะคะก็ใช้สูตรนี้ไปก่อนแล้วกันนะคะแอดขอ เอาสูตรนี้ละค่ะไปเล่นค่ะทุกคนธกส.นะคะ สำหรับใครที่รอธกส.หรือว่าอาจจะเดี๋ยวแอดอาจจะเขียนใต้เม้นต์ให้นะคะโอ้ยแต่แอดว่าสูตรนี้แหละน่าจะไปได้หมดละค่ะทุกคน เล่นทั้งวันเนี่ยค่ะแต่ว่าลาวพัฒนานี่ระวังเลยนะคะเพราะว่าสูตรนี้มา3 4 5มันไม่เหมือนงวดก่อนนะคะงวดก่อนชนกันที่890นะคะ งวดก่อนนี่ลาวพัฒนาชนสูตรนี้890แล้วก็ตัวเจาะชนสูตรนี้ด้วยนะคะทั้งตัวเจาะแล้วก็ ตัว เด่นตัววิ่งลูดชนกันกับสูตรเล่นทั้งวันแอดถึงอัดเต็มที่เลยนะคะแต่ว่างวดนี้นะคะเลขเด่น3 4 5ตัวเจาะ38 39 30 48 49 40 58 59 50โอกาสจะพลาดเยอะเลยค่ะลาวพัฒนานะคะ เพราะว่าเราก็ดูหลายๆสูตรชนกันนะคะทุกคนแอดว่างวดนี้อาจจะมีเงิบกันนะคะเพราะว่า เนาะหวยลูกกลมๆอะไรก็ไม่แน่นอนแต่บางทีก็อาจจะเข้าได้นะคะเพราะว่าดูแล้วมันไม่ชนเลยนะคะ3 4 5ถือว่าเลขมาต่ำๆกลางๆเลยนะคะ แต่ว่าสูตรนั้นถือว่าขึ้นไปสูงเลยเนาะ5 6 7ตัวประกบก็ยังเป็นตัวเก่าๆด้วยนะคะ ตัวประกบที่เอามาประกบหวยลาวพัฒนานะคะ แอดก็มองอยู่นะคะมันจะใช่บ่ เนาะ งวดนี้แอดไปเบานะคะทุกคนส่วนจะอัดเลขธูปตัวเองนะคะเลขสูตรก็เบาๆค่ะ วันนี้บอกตามตรงเลยนะคะสำหรับลาวพัฒนา กลัวค่ะกลัวเพราะว่ามันเข้ามาหลายงวดแล้วนะคะแต่ถ้าเข้าอีกงวดก็ดีใจด้วยนะคะ ดีใจด้วยตัวเองนี่แหละค่ะเป็นเพียงสูตรเพียงแนวทางนะคะทุกคนเป็นเพียงสูตรเพียงแนวทางเอาไปพิจารณากันดูค่ะ เอาไปประกอบการตัดสินใจถ้าชอบก็จัดนะคะ แอดก็เล็ง3ตัวนี่แล้ว แอดว่ามันต้องได้แล้ววะ3ตัวนี่ ได้บ่อยๆแล้วนิสัยเสียนะคะติดเป็นนิสัย อยากได้แล้วได้อีกนะคะทุกคน โอ้ยแต่ก็ไม่ใช่เล่นน้อยตัวเนาะจะถูก3ตัวก็เอาใครที่ว่านู่นนี่นั่นประหยัดงบนะคะก็ลองดูนะคะเลขธูป699เผื่อไม่แน่นะคะ บุญบารมีเรายังมีเนาะ เรายังมีบุญร่วมกันอยู่ก็อาจจะได้อีกก็ได้นะคะ699เป็นหวยที่แอดว่าออกยากค่ะแต่2ตัวก็อาจจะพอไปได้นะคะ69 66 99อะไรประมาณนี้เนาะ เอาไปพิจารณากันดูหวยเย็นนี้ก็พรุ่งนี้นะคะตอนเย็นก็คงได้พบกันละค่ะ ใครจะอยู่ใครจะไปนะคะ ก็ขอให้โชคดีนะคะขอให้โชคดี ขอให้หมานๆเฮงๆปังๆทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปก่อนสวัสดีค่ะ